กรณีที่นายทักษิณชินวัตรผู้หลบหนีคำพิพากษาและหมายจับของศาล ได้มอบอำนาจให้นางสาวขัตติยาสวัสดิผลลูกสาวเสแดงแจ้งความดำเนินคดีกับดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตอดีตประธานรัฐสภาและอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศข้อหาหมิ่นประมาทใส่ร้ายผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ อ้างว่ามีการโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กกล่าวหาว่า นายทักษิณอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ความไม่สงบหลังประชามติ และเหตุการณ์ระเบิดในเจ็ดจังหวัดภาคใต้ ปมปัญหาจึงมีอยู่ว่าการที่ทักษิณชินวัตรออกมาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับดรอาทิตย์อุไรรัตน์นั้นมีความชอบธรรมหรือไม่เหตุใดนักโทษหนีคดีที่ไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมไทยและอำนาจศาลจึงใช้กระบวนการยุติธรรมและอำนาจศาลไทยเป็นเครื่องมือในการกล่าวโทษผู้อื่น เราจะมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นนักกฎหมายเนี่ยผมถามอาจารย์ขอซักอาจารย์หน่อยเถอะ คนที่ตัวไม่อยู่ ตั้งให้คนอื่น เป็นผู้แทนหรือเป็นผู้รับมอบอำนาจ ไปดำเนินคดี อาจารย์ว่ามันเป็นธรรมไหมเอาหลักการกว้างเลยตัวเองไม่รับศาล ศาลออกหมายจับกูไม่ไป
เออ
ศาลออกหมายจับพิพากษาจำคุกกูไม่จำคุกแต่ขณะเดียวกันขอใช้ศาลหน่อย
อ่า
ในการไปเล่นงานคนอื่นเนี่ยอาจารย์ว่าระบบอย่างนี้มีปัญหาไหม
เอาละก่อนจะตอบตรงนั้นเนี่ย อาจารย์ลองมานั่งไล่เลียงดู อาจารย์เชื่อไหมว่ามีการมอบอำนาจให้คุณขัตติยาจริง
อืมอันนั้นก็เป็นประเด็นที่หนึ่ง
<laughs> ผมลองไล่เลียงเชื่อไหมว่าคุณขัตติยาจะต้องบินไปหรือใครบินมาเอามาให้คุณขัตติยา
ลายเซ็นนั้นเซ็นจริงหรือเซ็นไม่จริงอ่า
เอาละเซ็นจริงถ้าให้ผมเดาแปลว่าคงเซ็นไว้เป็นปึ้งปึ้ง
อ๋อและเติม
เป็นร้อยร้อยใบ
และเติมชื่อ
แล้วก็เอ้ยช่วยจัดการทิ้ง
อ่า
ความจริงเขาอาจจะสั่งมาหรือไม่สั่งมาหรือจะโทรศัพท์มาก็ตาม
อืม
แต่ผมเชื่อว่าไอ้การไปบินไปแล้วเอามาให้เซ็นคงไม่มีจริง
โอเคหน้าที่หนึ่ง
<laughs> ประเด็นที่สองอาจารย์ครับ
ครับ
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งกับอาจารย์ แต่ผมคิดว่าจะไปจำกัดสิทธิ์เขาเนี่ยไม่น่าจะได้
อืม อืมอืม
ตอนนี้สนชเขาจ่อกฎหมายอยู่ฉบับหนึ่ง
อืม
กรณีที่คน หนีศาล
อืม
เมื่อศาลมีคำพิพากษาแล้วยังมาอุทธรณ์ฎีกา
ยังห้ามไม่ให้อุทธรณ์ถ้าตัวไม่อยู่
ถ้าคุณไม่เอาตัวมาแสดงนี่เขาบอกเฮ้ยจบแล้ว อุทธรณ์ไม่ได้
อ่า
ฎีกาไม่ได้
แล้วกรณีนี้เอาเหมือนกันได้ไหม
อ่าแต่ก็มีคนคิดเลยต่อไปไง
อืม
นี่ไงผมก็บอกมีคนก็คิดเลย แล้วผมก็ได้มีส่วนร่วมกันพิจารณาหารือกันครบถ้วนรอบด้านเหมือนกันเขาบอกไอ้ประเภทหนีคุกหนีตารางหนีศาล มันน่าจะไม่มีสิทธิ์ฟ้องคดี
อืม
เขาก็บอกพอเราคุยกันรอบด้านหมดเขาบอกอย่ามองแค่ทักษิณชินวัตรคนเดียว
อาจารย์ อืม
ให้มองคนอื่นๆด้วย วันหนึ่งคุณวันชัยอาจจะหนีศาลก็ได้นะ
อืม
วันหนึ่งคุณวันชัยหนีศาลเพราะว่าอาจจะเหตุผลคนใดก็ตามเพราะ
หรือชัยบูรณ์หนี เออ <laughs> เออเออ
<laughs> เพราะเราต้องหนีอ่ะเพราะบางเรื่องเราก็ต้องหนีไปตั้งหลักก่อน
อืม
แต่ปรากฏมีคนมาเผาบ้านคุณ
อืม
มีคนกู้เงินคุณแล้วเบี้ยวคุณ
อืม
ไอ้นู่นไอ้นี่บอกเฮ้ยห้ามใช้สิทธิ์ทางศาลเลย
อืม
เขาบอกมันแรงไป
อืม
อย่าไปมองแค่ทักษิณ
อืม
หรือบางทีคนมาฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณ
อืม
แต่บอกเฮ้ยห้ามใช้สิทธิ์ทางศาล
อืม
ไอ้อย่างเนี้ย ก็ไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยเพราะเมื่อเขาหนีคุกหนีตารางหนีศาล สิทธิในการฟ้องคดีควรจะยังให้มี
อืม
เพราะมันเป็นสิทธิเสรีภาพเป็นสิทธิมนุษยชนแปลว่าการมอบอำนงอำนาจอะไรเนี่ยควรให้ได้
อืม อืม
แต่ แต่
แต่
ทำไมเวลาอาจารย์เจิมศักดิ์เป็นจำเลยต้องไปเผชิญหน้า
เออ
ใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
อาจารย์ต้องไปจ่าจ่าอ่ะ
อ่า
แต่ไอ้คนเป็นโจทก์ เฮ้ยทำไมไม่มาเผชิญหน้ากับผม
แล้วจะถูกซักได้ไหมว่าเสียหายเนี่ยมันเสียหายยังไง
เออเนี่ย
ตกลงซักค้านไม่ได้เลยซักไม่ได้เลย
เออเอาเอาขัตติยามาขัตติยาจะรู้ได้ไงว่าเขาเสียหายยังไง
อ่า
มันเสียชื่อเสียงเกียรติยศคิดเป็นราคามูลค่าเขาจะรู้ไหม
อืม
ผมถึงบอกว่าประเด็นตรงนี้เอาละคุณมีสิทธิ์ใช้สิทธิทางตำรวจมีสิทธิ์ใช้ศาลได้ แต่เวลาจะมาสู้กันจะจะในศาลเนี่ย
อืม
ผมว่ามันต้องเสมอภาคเหมือนอาจารย์เจิมศักดิ์เหมือนผม
อืม
ผมเป็นจำเลยไม่ไปศาลศาลจับ เล่นงานผม
อืม
ดำเนินคดีกับผมเพราะนั้นคนเป็นโจทก์เมื่อคุณฟ้องเขา คุณมอบอำนาจได้ผมไม่ว่าแต่เวลา
อืม
ที่จะต้องมาเบิกความต่อศาลนั้นคุณต้องมา
อืม
ถ้าไม่มาผมว่ามันน่าจะเป็นกระบวนการของศาลที่อาจจะต้องพิจารณาตัดสินยกฟ้องไป
ยกฟ้องหรือเบาๆก็พับไว้ก่อนจนกว่าจะมาศาล
เอออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง
เออถ้าไม่มา
เออ ให้จำหน่ายคดีไปก่อน
ก็จำหน่ายคดีก่อน
จนกว่าจะมา
จนกว่าคุณเนี่ยจะมาคนฟ้องเนี่ยจะมาให้ทางฝ่ายที่เขาถูกฟ้องได้ซักด้วยว่า ตรงไหนที่คุณเสียหายมันเป็นยังไง
เออ เออ
นี่เล่นหนีไม่ยอมรับศาลทั้งหมด แต่เฮ้ยเอาตัวแทนไปเล่นงานคนอื่นเอาศาลไปเล่นงานคนอื่น
ผมว่าไอ้ประเภทที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีเนี่ยอย่างนี้เนี่ยผมว่าศาลน่าจะมีมาตรการ
อืม
ในการที่จะพิจารณาไม่รับฟ้องหรือยกฟ้องอะไรนั่นก็ว่ากันไป
และอาจารย์มันทำให้คนอื่นเนี่ยที่ถูกเขาฟ้องเนี่ย เสียเวลาที่จะต้องขึ้นศาล
ครับ
เสียค่าทนายอาจารย์เป็นทนายอาจารย์ไม่ว่าหรอกเพราะอาจารย์เล่นงานตัวเองได้
ครับ
อย่างมากทนายก็บอกว่าให้กำลังใจจะเอาโอเลี้ยงไปเยี่ยม
<laughs>
แต่ตัวเองก็ ช่วยตัวเองได้แต่คนอื่นนี่ต้องเสียเงินเสียทองจ้างทนายเสียเวลา แล้วใจมันไม่สบายนะการที่ถูกขึ้นศาลเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นจำเลยเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดพลาดพลั้งไปมันติดคุกเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้น อย่างนี้เนี่ยมันก็ไม่เป็นธรรมใช่ไหม
ครับ
ไอ้คนหนึ่งไปนอนเกาพุงอยู่ต่างประเทศ
ครับ
แล้วก็ไม่ยอมรับศาลแต่ใช้ศาลไปเล่นงานคนอื่น
ครับ
ถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ผมครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์ครับ
ครับแล้วถ้าเกิดปล่อยไว้
และ
วันหลังเนี่ยคนก็จะเลียนแบบ ตัวเองไม่รับคำสั่งศาลทุกประเภทหนีไปอยู่ที่อื่น แต่พอเจ้าหน้าที่ออกมาให้สัมภาษณ์จะเล่นงานเล่นงานเจ้าหน้าที่หมดเลยจับฟ้องฟ้องเจ้าหน้าที่ว่าหมิ่นประมาทอ้าวทีนี้ยุ่งใหญ่แล้วใช่ไหม
คือคือผมเห็นด้วยนะอาจารย์แต่จะไปตัดสิทธิ์ไม่ให้เขามีสิทธิ์นี่ไม่ได้แต่กระบวนการสอบสวนต้องเรียกตัวเขามาสอบ
ครับ ใน
นะและคือแปลว่าถ้าคุณไม่มาให้การให้ถ้อยคำเนี่ยสำนวนมันจะดูไม่มีน้ำหนัก
ถูกถูก
อัยการก็อาจจะสั่งไม่ฟ้องได้หรือไปถึงชั้นศาลจริงๆศาลก็อาจจะสั่งยกฟ้องอะไรไปเนี่ยผมว่าเป็นไปได้
อืม อืม
แต่ประเภทห้ามเลยเนี่ยผมว่าไม่น่าจะได้
ครับ
อันนี้เป็นความเห็นผม
ครับคราวนี้ไปดูความเห็นของ ดอกเตอร์กิตติศักดิ์ปกติ
ครับ
รองศาสตราจารย์ที่คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ มีความเห็นทางวิชาการที่ลงไว้ใน เฟซบุ๊ก ของอาจารย์กิตติศักดิ์ บอกว่าการที่คุณทักษิณไม่ยอมรับโทษตามคำพิพากษาและปฏิเสธว่าตนไม่ผิดตามคำตัดสิน ก็แสดงอยู่แล้วว่าไม่ยอมรับเขตอำนาจของศาล
อืม
ดังนั้นจะมาพึ่งศาลในการฟ้องคนอื่นเป็นจำเลยก็เป็นการใช้สิทธิ์ที่ไม่สุจริต
อืม
และทำให้ระบบกฎหมายและศาลไม่อาจรับรองให้ใช้สิทธิ์เช่นนั้นได้เท่านั้นเองครับ ผู้อยู่นอกกฎหมายปกติย่อมถือว่าถึงแก่ความตายทางแพ่ง
เออ
ลองคิดดูง่ายๆว่าคนร้ายฆ่าคนตายถูกศาลตัดสินประหารแล้วฆ่าเจ้าหน้าที่หลบหนีไปต่างประเทศ นักข่าวรายงานไปในทางเลวร้ายคนร้ายเลยตั้งทนายมาฟ้องให้รับผิดฐานละเมิดทำให้เสีย เสียหายทำมาหา ได้ศาลควรรอการพิจารณาไว้ กว่าจนกว่าโจทก์จะยอมรับอำนาจศาลหรือไม่
เออ
หรือถ้าคุณบินลาดิน
อ่า
จะแต่งทนายมาฟ้องประธานาธิบดีจอร์จบุช
เออ
หรือหนังสือพิมพ์อเมริกันว่าหมิ่นประมาท ถามว่าศาลอเมริกันควรจะว่าอย่างไร
เออ
เออเพราะบินลาดินเนี่ยก็ถูก
เออ
เออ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 
ผมว่าเออ แนวคิดของอาจารย์กิติศักดิ์นี่ผมว่าโอเคนะอาจารย์
อ่า
คือ ก็ไม่หมายความว่าควรจะจำหน่ายคดีไปไหม
ใช่
จนฝ่าคุณจะมายอมรับอำนาจศาล
อืมอืม
แล้วผมค่อยพิจารณาคดีคุณต่อ
ครับ
ผมว่ามันก็ดีนะไม่อย่างนั้นเนี่ยปล่อยให้คนแบบนี้มันไปอาละวาดฟาดงวงใครก็ได้แล้วตัวเองก็ ลอยหน้าลอยตาโดยไม่ไม่ยี่ไม่ยี่ละต่ออำนาจของศาลที่ลงโทษตัวเอง
ครับจริงๆแล้วเนี่ย คนที่จะมอบอำนาจให้คนอื่นไปดำเนินการถ้าอยู่ต่างประเทศ จะต้องให้สถานทูต
เออ
รับรองหรือกงสุลรับรองลายเซ็นว่าเป็นของตัวจริง
โดยหลักเขาเป็นอย่างนั้นกันนะ
แต่ไม่เห็นทำกันเลย
เออเออ
เออแล้วอย่างนี้เนี่ยศาลน่าจะพิจารณาประเด็นนี้ด้วยไหม
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับอาจารย์
อืม
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้น เราพักกันก่อนเดี๋ยวจะกลับมาอีกเรื่องหนึ่งอาจารย์วันชัย เห็นว่าในสภากำลังล่ำร่ำพูดกันอยู่เรื่อยเลย ว่าถ้าถ้าไอ้คำถามพ่วงเนี่ยมันผ่านแล้วว่าให้สวพิจารณา ร่วมกับสสในการหาตัวนายกรัฐมนตรี
ครับ
ตกลงสวเนี่ยจะมีสิทธิ์เสนอชื่อด้วยหรือไม่
ครับ
เราพักกันแล้วเดี๋ยวเรากลับมาถอนพิษเรื่องนี้กัน
ครับ